อ่าสวัสดีครับจาก Tour Racing Shop นะครับ อ่าวันนี้นะครับก็จะมา ตอบคำถามนะครับ เห็นน้องๆนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถามนะครับ ถามมานะครับในไลน์นะครับ <coughs> มีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามว่าพี่นะครับ หนูไปออกรถมาใหม่ แต่รุ่นใหม่ไม่ใช่ไมล์ดิจิตอลแบบนี้นะฮะ ทำไมถึงเป็นไมล์ แบบตัวเก่านะครับ เป็นไมล์อนาล็อกนะครับ อ่านะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ Honda Wave นะครับ ตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปียี่สิบสองล่าสุดนะครับ กลับมาใช้ไมล์นะครับ เป็นไมล์อนาล็อกตัวเก่านะครับ เป็นแบบสายไมล์นะฮะ เนื่องจากว่าเท่าที่ผมเช็คเช็คดูแล้วก็ถาม เพื่อนช่างนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในศูนย์นะครับ เขาบอกว่า <coughs> พอดี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของไมล์ตัวดิจิตอลตัวนี้นะครับ มันขาดตลาดนะครับ เนื่องจากว่าติดโควิด นะครับ มันก็เลย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันขาดนะครับ ก็เลยไม่สามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้นะครับ ก็เลยต้องกลับไปใช้ไมค์ตัวเก่านะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เป็นไมค์อนาล็อกนะครับ เป็นแบบสายไมค์นะฮะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเหลือ <coughs> บางร้านนะครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะฮะ ที่เป็นไมค์ดิจิตอล บางร้านนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกไมค์สายไมค์ตัวเก่านะฮะ อ่า ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับผม ตอนนี้ Honda Wave ก็กลับมาใช้ไมค์แบบแบบสายตัวเก่าแล้วนะฮะ อ่า ก็ เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ ทักเข้ามา อ่า ก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ